เอาละครับท่านผู้ชมครับผม ครับเช่นเคยกับเชฟเพียวคนอุดรทาง YouTube ครับผมมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดแป๊ะซะปลาช่อนตัวใหญ่ๆเลยครับแป๊ะซะปลาค่อใหญ่ครับพี่น้องครับอ่ะเครื่องแกงเฮาก็ขึ้นไว้หน้าจอแล้วครับพี่น้องครับโขลกให้ละเอียดเลยครับพี่น้องครับขอเสนอแป๊ะซะปลาช่อนครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับโขลกโขลกโขลกไปเลยครับพี่น้องครับโขลกพอโขลกละเอียดก็ต่อไปเราสิทอดปลากันเลยครับพี่น้องครับทอดให้มันกรอบไปรอเลยครับพี่น้องครับโอ้ยเมนูแซ่บๆครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับทอดปลาให้สุกทีละด้านกันครับพี่น้องครับเฮาก็สิมีไข่ปลาครับตั้งหม้อให้ร้อนก็ลวกไข่ปลาเลยครับพี่น้องครับครับไข่ปลาค่อใหญ่ครับพี่น้องครับโอ้ยซื้อมาโลหนึ่งเมื่อวานนี้ครับผมหัวก็สิเฮ็ดกินมื้อนี้ล่ะครับพอเราลวกแล้วพู้นนะครับเอาขึ้นจากน้ำร้อนก็สิได้ประมาณนี้ครับต่อไปก็สิตั้งหม้อครับเฮ็ดน้ำแป๊ะซะกันเลยครับพี่น้องครับนี่เครื่องแกงเครื่องแกงที่ตำแล้วก็สิมีอ่าส่วนผสมเครื่องปรุงเด้อครับผมเราตั้งหม้อกระทะแล้วเราก็สิใส่เครื่องแกงกับปลาต้มครับปลาต้มโขลกละเอียดแล้วครับพี่น้องครับเครื่องแกงกับปลาต้มตั้งต่อให้ร้อนเลยครับแล้วเราสิปรุงครับพี่น้องครับ seasoning ครับเครื่องปรุงก็ขึ้นไว้ให้แล้วครับพี่น้องครับโอ้ยแซ่บๆกันเลยมื้อนี้ครับแป๊ะซะปลาค่อใหญ่ครับใส่ลงไปเลยครับผมเทอร์มาลีนจูดครับน้ำมะขามเปียกครับพี่น้องครับใส่ไปน้ำมะขามเปียกตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวครับผม coconut sugar ครับ fish sauce ครับน้ำปลาครับใส่ไปขนอจักหน่อยพริกลอยครับผมพริกขี้หนูสวนเราใส่ไปลูกโดดเกลือจักหน่อยครับแล้วเราสิใส่ที่เด็ดเลยครับผงชูรสครับตามตบปลาร้าต้มนิดหน่อยครับพี่น้องครับชิมเบิ่งครับถ้าชิมแล้วประมาณเปรี้ยวอมหวานครับพี่น้องครับแซ่บเลยครับเราสิมีดอกแคใส่ดอกแคครับให้ร้อนจักหน่อยเราก็สิใส่ผักกาดขาวพี่น้องเอ้ยแซ่บๆเลยครับมื้อนี้ครับเบ้ยสีสันเป็นตากินคักใส่ผักกาดขาวลงไปเลยครับผักกระเฉดน้ำเราสิใส่ตอนใส่หม้อแล้วเราสิกินครับถ้าเกิดใส่ไปพร้อมมันสิเหนียวครับพี่น้องครับเวลาเรากินซั่วเราสิได้กินมันก็สิเหนียวเราสิใส่ตอนกินเลยครับใส่หม้อกินเลยครับ เอ้ย กินจักห้าหกคนนี่แหละครับมื้อนี้ครับแซ่บๆครับ เป็นเมนูสังสรรค์นะครับ เมนูครอบครัวครับ เมนูสังสรรค์พบปะสังสรรค์ครับ แป๊ะซะครับผม อาหารไทยโบราณเราครับ หลังจากนั้นเราก็สิปล่อยให้ร้อน พอผักสลดนิดหนึ่งครับพี่น้องครับ ก็ซิมเบิ่งก็ประมาณเปรี้ยวอมหวานพี่น้องเอ้ย เปรี้ยวอมหวานเราก็สิใส่ อู้ย ไข่ปลาเด็ดๆเลยครับ ไข่ปลาลงไปเลย ไข่ปลาข่อซื้อมาเมื่อวานนี้ครับ เด็ดๆครับพี่น้องครับ แจ๋ว ประมาณนี้ครับ นี่เวลาเรากินเราจั่งสิใส่ อ่า ผักกระเฉดน้ำครับพี่น้องครับ ปลาข่อตัวใหญ่ๆเลยครับมื้อนี้ครับ กินจักหกคนนี่แหละครับมื้อนี้ครับ นี่เป็นวิธีการกินครับผม แป๊ะซะหม้อร้อนครับผม ร้อนอีหลีครับพี่น้องครับ เราก็สิใส่ผักกระเฉดน้ำลงไปเลยครับผม แล้วแต่คนมักเด้อครับ ผักกระเฉดน้ำก็ประมาณครึ่งโลนึงครับ ดอกแคครึ่งโล ผักกาดขาวก็ประมาณครึ่งโลครับพี่น้องครับ นี่ครับ ตอนเรากินก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องครับ แซ่บๆเลยครับมื้อนี้ครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่ง ทาง YouTube ช่องเชฟเพียวคนอุดรครับพี่น้องครับ ถ้าเพจก็เชฟเพียวสูตรเงินล้านครับพี่น้องครับ อย่าลืมกันเด้อครับเด้อ ว้าว นี่เป็นก็สิประมาณนี้ครับ เราใส่เส้นลงไปจักหน่อยแล้ว ประมาณนี้ครับผม อุ่นให้ร้อนแล้วก็เราสิกินเลยครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ